รับ กราบสวัสดี โอ้ยผมปิด เสียงกราบสวัสดีทุกท่านนะวันนี้เรามาเล่นเกม ROV กันอีกแล้ว ใช่ไหม วันนี้เราจะมาเล่นเป็นผมจะเล่นวอลคาร์ดนะ เป็น
ส่วนผมจะเล่น
ตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะ
อยู่ไหนนะ
นี่ตัวนี้โอ้ยมีคนลุงพล
ปิช ได้ยังไง
ผมจะติดหรือเปล่าเนี่ยทุกคน
ไม่หรอก
โอ้โหทุกคนดูชื่อโคตรซ่า
มันจะเอาระเบิด
ชื่อโคตรซ่าเลยทุกคนลุงพล
แป๊บหนึ่งใครเอารุน
แต่ตัวเนี้ยผมก็เคยใช้นะทุกคน
แจ็คมาให้น้องวะ อัตราคิครับ
มาใช้รูนวอลขาดนะทุกคนซึ่งกับ
หนูก็ผมก็เพิ่งเคยใช้นะ อย่าดูอันนี้นะครับ ไอโอเมนนะครับอย่าดูชื่อโอเมนนะครับ
ใช้
ทีมต้องการ support
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาวอลขาดนี่นะ
ฉัน จะเล่น
จะเล่น แกจะเล่น carry แล้วแกจะเล่นโอเมนจะทำไมคีอะไร
carry เอาโอเมนมาทำอะไร
เอ้าโอเมนไม่ใช่ carry นะเฮ้ย ทีมต้องการ support ใครจะเป็น support อะ ไม่เล่นแบบนี้แหละไม่ต้องเป็น support นี่แหละ
ฉันจะไปเลนกลาง
พี่เป็นแทงได้นะ เอาจริงๆนะพี่เคยรับความเสียหายประมาณ100,000
วอขาดเป็นแทง
damage เอาจริงๆนะทุกคน
วอขาดเป็นแทงได้
ว่าขายเป็นแทงได้แล้วใครเป็น support อะ ไอ้นี่ไงเป็น support เป็น support ได้อยู่ขังไง
แต่ว่ามันน่าจะไม่เล่น
ได้
support ผมจะไปเลนกลางครับ
คุณพบจะไปเลนกระดานะผมพบเล่นตัวอะไรวะ คาคาอินคาคาอินก็บ้าแล้ว
เอเลน
เอเลนอ๋อเอเลน
ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า
เอเลนเยเกอร์
อ่านชื่อถูกหรือผิด
ฟองคง
อย่าดราม่า
<laughs> พ่อเองครับ
นี่คือมุมมอง
คนที่ชื่อเอาชื่อตัวเองแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าครับเนี่ยอันตรายด้วยเนี่ย
ไผ่ นี
โอ้เฮ้ย
่ คือมุมมองของผมนะและนั่นคือมุมมองของที่อยู่
โอเค
จะลง2คลิปรวด
ผมจะลง2คลิปด้วยนะครับผม น้องผมก็อัด สุดยอดไปเลยทุกคน ว่าไงครับแฮมสเตอร์โอเคทุกคนเริ่มเลยค่ะ
ผมจะเอาอันนี้มาก่อนนะ
เอาอันนี้เอา skill แรกนะครับเอาอันนี้มาก่อน
เอาเพิ่มความเร็วครับ
เพื่อทำให้ เรียกว่าอะไร นี่เพื่อทำให้นี่นะครับแบบทำให้ของลดราคานะครับผมเนี่ย
ผมเป็น fighter นะ fighter ต้นเกมจะโหดมาก
จาก 2,000 เหลือ 1,700 เฮ้ยทุกคนผมขอฟาร์มก่อนนะครับผม
แต่ late game อย่าคิดครับ late game ไม่ต้องคิด
โหทุกคนผมรู้สึกว่าตอนนี้สว่างมากขอปรับได้ปะเนี่ย สว่างเกินไปนิดนึงอะทุกคน ประมาณนี้แหละ
เฮ้ยฟาร์ม
ขอโทษด้วยนะทุกคน
creep อย่างเร็วครับตัวนี้แต่ตีเบาหน่อยก็
ผมขอฟาร์ม buff แล้วกันนะทุกคนบอกว่าผมจะไม่ใช่สายป่าเถอะ
เฮ้ย ขี้ขาวเฮ้ยเจ็บนะ
ผมไม่เคยชีวิตนี้ไม่เคยเห็นขี้ขาวมาก่อนเดี๋ยวเป็นคนอื่นจะใช้ให้พี่
ผมไม่กล้า
ฮึบ
มันอยู่ในป้อมมันไม่กล้าสู้อ่ะ
ฮึบ ฮึบเออเออ
อยากป่าแต่ก็ไม่ป่า
เออ ดูเลือดก่อน
เฮ้ย
ผมอาจจะเล่นผิดนะทุกคนถ้าใครเล่
อุ้ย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 
นแบบมีวิธีการทำให้โหดก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับผม
เฮ้ย บอกค่ะ
ไปส่งอ่ะ
เฮ้ยบ้าบ้าบ้า
โอ้ไหวไหม
โอ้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 รอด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 
ใจ รอ
พับ
กลับฐานสักแป๊บนึง
กลับทำไมอ่ะ
ก็อยากกลับอ่ะ
อ๋อเลือดน้อย
ฮึบเลือดประมาณนี้ก็ไม่ต้องกลับฐานก็ได้นะ โอ้เดี๋ยวไหวไหม
ตอนนี้ไม่ต้อง
แวน
ตอนนี้ไม่มีมานาผมก็เลยเลือกตัวนี้มาไปจัดการ วิลล่ากัน
คือพี่จะต้องเลเวล4ถึงจะโหดได้
มาเร็วมาจัดการวิลล่ากัน
เอ้ยมาแล้วขอ คลิป ได้เงินอยู่ได้เงินอยู่
วิลล่าหายว่ะ
ไหวไหมนะเพื่อน
โอ้
โอ้
ลุงพล
โหมาช่วยด้วยเจ้า โอ้ย จะหนีทำไมวะ
ขอมองก่อน
โอ้โทษครับ บูยอุ้ยมัน support ว่ะก็ต้อง support สิฟะ support จะเป็นสายปกติดิ
พี่อาจดูนี่น้องกำลังบวกกับมัน
มาดิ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 
โอ้โหกำลังบวกอย่างมีความสุข
2 kill แบบเทพๆครับผม
นะ
ลุนนะคืออะไรวะ
โอ้น้องกำลังบวกกับไออีกคนหนึ่งแบบฟันเดี๋ยวไปดูในคลิปนะ
โอเคครับผม
ถ้าพี่อยากดูในคลิปพี่อยากต้องอึ้งแน่
แตก 2
น้องบวกแบบหน้า ด้านๆมากเลย แล้วอยู่ดีมูหลาดก็เข้ามา
ไม่ต้องบอกผมไม่ต้องบอกเดี๋ยวพี่ไปดูในคลิปนะ
ห้ามสปอยละเล่น
แต่
เฮ้ยวิลล่าอยู่ไหนอะ เมื่อกี้เห็นในแมป
เวลามันกลับ
ไม่กลับไม่กลับ
ตี buff แล้วทำให้ skill มันทำให้แบบช้าลงใช่ไหม
reload เร็วขึ้น
เออใช่น้องบอกว่า reload ช้าลงผมก็เลยไม่ตี buff อีกต่อไปในตอนนั้น
ช้าลง คือแบบ
ปึ๊บโอเคได้ skill ulti แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ย ulti พับพับพับโอ้ยโอ้ยลืมฟัน ฉลาดครับมันตัดเลือดครับ
ฮึบ ฮึบฮึบ
ไม่ต้องก็ได้น้องฆ่าได้ มาทำไม
เอ้าโทษ
เหมือนมาลัด
เออใช่ผมมาลอส ขอฟาร์มกันหน่อยครับ
น้องต้องฟาร์ม
โอ้ใช้ได้3 ครั้งรวดเลยเฮ้ย
โอ้โหช่วยน้องด้วย
โอ้ย
โอ้โหโอ้น้องหลบถ้าไม่ตายมันไม่ได้เว้ย
เออ เออ เอออู้เจ็บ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 จะตายแล้ว
น้องต้องมี skill สองแบบ พุ่งออก
เออรอด อือเฮือ ตัดตอนที่ตัวเองอะไรแต่ตอนที่ตัวเองตาย
ไม่
ถ้าเป็น20 วินาทีนะ
ตัดแน่นอน
โอเค
มูลาอยู่ในป่า
กลับฐานกลับฐาน ยังไม่ตายเลยครับผมตอนนี้ เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมจะขี่ม้าไปทางเลน เรียกว่าเลนอะไรวะทุกคนเลนขวาเออเลนมังกรอะ ขี่ม้าสิ ขี่เร็ว
ทะเลเดอร์ดัก
มาแล้ว มาแล้วครับผม
เฮ้ยกระโดดเสร็จแล้วครับพับพับพับนี่ผมกระโดดเสร็จแล้วผมกระโดดเสร็จแล้วแต่มันตัน
โอ้ย
แต่ผมจับขาพับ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 
โอ้ยทุกคน
พับ โอ้
เดี๋ยวมันหิวเลือดนะครับปุ๊บเห็นไหม1,300มันจะเพิ่มเลือด
ผมแตก
25% นะครับตอนที่เรากลับเป็นลาด
ลุมนะลุมนะ
อ๋อเขาให้เราลุมแต่เราไม่ลุมหรอกเราจะเล่นแบบ professional เฮ้ยมีมูหลาด้วยเหรอ
โอ้ ตกใจหมดเลยพ่อ โอ้โหแต่ว่า
เพิ่มเลือดก่อนครับผม
มันมีคนหนึ่งที่โกงมากเลยวีล่ามันเข้าป้อมแล้วมันก็
แกก็ไม่ต้องไปตามมาสิ
โอ้
เวลาเจน
ดัชเล
โอ้เจ็บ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 
วีล่ามันเกาะป้อมว่ะ
ก็ไม่ต้องไปหามันสิ
มูลาชมา ไอ้มูลาชจะหนีไปไหนเพื่อน ฉันมาหาแล้ว
อุ้ยไปไม่ถึงไม่โดนโทษ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ดีนะพี่ช่วยเพื่อนได้อยู่
เฮ้ย
ว้าไหวไหม พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นแบบนี้นะ
โอ้พี่อาสู้ไม่ได้มันตัดเลือด
ไม่เป็นไรอยู่อึดได้อยู่ อึดก็บ้าแล้วแล้วพ่อปวดแตก
มันตัดเลือด ตัด
โอเคเริ่มต่อ้
โอ ทำไมครับเนี่ย
เขาสามารถตัดเลือดได้ทุกคนหรือว่าการลดเลือดแบบรวดเร็วโคตรๆนั่นแหละประมาณนั่นแหละทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ
ขอหน่อยละกันบัตเตอร์ไฟอย่าด่ากันนะ
เฮ้ย
ขอร้องบัต
เดี๋ยว
อย่าด่าเหอะ เราเพื่อนกันพวกเราเพื่อนกัน ในเนื้อเรื่องอ่ะในเนื้อเรื่องอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เออพวกเราเพื่อนกัน
มาแล
บัตเตอร์ไฟไม่ด่าใช่ไหม
้วมันเป็นไรทุกคนผมว่าสองคนได้อยู่ สองคนได้อยู่แล้วพวกมันหายไปไหนกันหมดเนี่ย เอา
หาย
หายไปไหน
อยู่ดีมันก็หายเลย
เอาหายไปเฉยเลย เอาเสียทำไมตายฟรีดิครับอู้หูมันเพิ่งมาตอนที่พี่มันยังไม่ได้ใช้ทำไมตาย
บอกเลยครั้งนี้ผม
วอขาดโกรธสิ่งนี้วอขาดไม่ถูกใจสิ่งนี้
มาเร็วรวมกลุ่มรวมกลุ่ม
ได้
รวมรวมรวม
จะไปตีอะไรครับนั่น
ปฏิมังกรมาตีมังกร
มาตีมังกร
พับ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 
ตีมังกรระวังมันล้านะ
พับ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 
แต่พี่ปกป้องเอง
เฮ้ยมันจะไม่ลาดมังกรจริงดิ เฮ้ยคนดีว่ะ เฮ้ยมันไม่ลาดมังกรจริง
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใกล้ตายแล้ว ขอโทษนะเพื่อนเฮ้ยนายเป็นคนที่ฆ่าฉันนี่หว่าฉันจะขอโทษนายทำไม
รวมรวมรวม
ในเรื่องนะทุกคน
รวมรวมรวม
ยังไม่ได้ใช้เงินเลยเดี๋ยว
ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วย
รวมหน่อยก็ได้
กำลังไปอยู่ครับเนี่ย
แล้วหายไปกันไหนครับเนี่ยเฮ้ยกิลเดอร์อยู่ข้างว่ะเฮ้ยถอย
กิลเดอร์โอ้โดนแล้ว
ถอย โอเมนโอเมนตู้
เมนเยโต
พัม
เฮ้อ
หมดตี้หมดตี้
แตก หมดตี้ครับผม
9 นาทีแล้ว
โอเค
ไปไปไปโอ้แบนเกือบแตก
พวกเขาลุมครับ
ไปไปไป
เดี๋ยวโอเมนก็ไปบอกพวกเขานะเฮ้ยเพื่อนลุมนะลุมนะโอเมนบอกว่าไม่ฉันไม่ลุมหรอก ตัวที่มันกำลังพูด ระวังนะพบ ผมพบใช้ตัวนั้นไม่ค่อยเป็นเลยนะ
ไม่เป็น
ก็ต้องใช้เพิ่งรู้
ตัวแต่ โอ้ โอ้
พบเดี๋ยวไหวไหม
โอ้
ได้
น้องกำลังจะเข้าไปสู้เลย
เฮ้ยแวนเอาเลยเหรอแวนใจเย็นแวน
ถูกตัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยเอามานามาทำอะไร
เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย
เฮ้ยจิวหนีว่ะ
เอ้ย โอ้ไม่โอ้โหไม่น่าหิวเลย มันมี flicker อ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมูลาช
ตายฟรีเลยครับทุกคน
อ ย่ามา
มันโหผมตายฟรีเลยโอ้โห
กัน
เขาบอกให้ผมไปตีมังกร ไอวีล่าพอของเต็มนะเดี๋ยวดูกัน
โอ้
แต่ตอนเนี้ย
ถ้าเวลาของเต็มนี่อันตรายมากเลยนะพี่อาจจะโดนชุดเดียวแตก
ขอซื้อของก่อนจะได้ลดราคาซื้อได้แค่
ไม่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 อย่ามาคอมโบกับฉัน
ซื้อชิ้นเดียวพอ
ไอ้สุด
อุ๊บ ผมใจเย็นอัดคลิปอยู่
ด้า ผมล้อเล่นนะผมไม่ได้กดอะไรเลยล่ะ
โอเค
ตีดักตีดักตีดัก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตีดักตีดัก
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย อยู่ทางไหนวะ ไอโอเมน
ไอโอมินไหนวะ
ทำไมไม่มาช่วยลุงพล
โหหนึ่งลุง
โนหนึ่งก็บ้าและเพิ่งแรงโกยติด
ปวดหัว
โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน
แล้วมันเอามานามาทำไมวะ
แล้วทำไมมันชอบร้านเหลือเกินนะฮะ
เทวนัส
ตายไป 3ตัวแล้วครับผมมันไม่ใช่4ตัวสิ โอเคเป็นไงบ้าง ทำไมเราไม่มีการเจาะป้อมเลยวะ ป้อมเราไม่แตกเลยผม
เฮ้ย เฮ้ยเทนัสถูกแตก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แตกแตกแตก
โอ้ตาบอดโอ้โหแสงตาโคตรสว่างจัดจ้า
แตก แตก ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  โอ้โอ้
โดนลัดคิวไปเป็น
น้องก็คิดว่าวีล่าเป็นเพื่อนปะโถเอ้ย
ผีละแบบ
น้อง
หายหมดดงครับ
น่าจะมองผิด ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนปะโถเอ้ย
เอ้ยไปผิดด้านเฮ้ยโดนด้วยว่ะ
ทำไมวะสมมติ โอ้เพื่อนไม่ช่วยแบบ
พร้อม อัดคลิปอยู่ อ๋อตัด โอเคทุกคนจะพูด อาจจะทำเสียงหลอนๆนะทุกคนเพราะว่าผมจะต้องนอนข้างล่างคนเดียวนะครับ อย่ามาล้าตู
โอเคเสร็จแล้ว นอนข้างล่างคนเดียว ไว้สองคนเดียว ซึ่งข้างล่างน่ากลัวมาก บัตเตอร์ไฟเพื่อนย่า
ไม่น่ากลัวหรอกมีพระอยู่ตั้งนาน
แฟนกันเลยแหละ
ปึ๊บ
เจ้าแต่คิวใช่ไหม ไอคู่กิลเดอร์ กับวีล่านี่อย่าห้าวกับมันมาก ทำไมรู้ไหมโคตรอันตรายเลย
เดี๋ยว
พับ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 
เตรียมคลิปเลนกันไม่ใช่พูดผิด โอ้เดี๋ยวไม่ใช่
มาครับ
เริ่มเป็นสายอื่นแล้วครับผมตอนนี้
เกาะเวทครับ
ฮึบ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 ได้แล้ว พบ
วีล่าแตก
ไม่มีใครหาพี่เลย
แตก
พบจัดด้วยเดี๋ยวพี่ปิดป้อมเอง
โดน
มาเลยเจ้ามาเลยเจ้ามาเลยเจ้า
ทับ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 พับ มาครับมาครับ
อู้มาหลายคนว่ะมาหลายคนนะครับมาหลายคนครับมาหลายคนครับผม
โอ้แตกหมดครับ
โอเคโอเคพบฝากลูกเมียข้าด้วยเออเฮือ
นายไม่มีลูกเมีย
พี่ทำอะไรไปป้อมหนึ่งแล้ว
มีแหละ
ตุ๊ตา
เอ้า
โอ้ my god
ตีป้อมดิ
โอ้ ได้แค่3คิวตอนนี้มันลุมมันทุกคน
เอ้าตีป้อมดิ แวนไม่ฉลาดเลย
เอาบัตเตอร์ทำไมเราไปทุกทีต้องมีคน AFK ด้วยวะเนี่ย
บัตเตอร์ไฟแฟนของไอตัวนี้
ช่วยด้วยได้ไปช่วยแล้ว อย่า ช่วยด้วยอะไรเองยังเลือดเต็มให้ฉันใช้ถ้าไม่ตายฟรีใช่ไหมไอโอเมน แบนโอเมนเดี๋ยวนี้
โอเมนโอเมนลุงพลนะ
ชื่อก็แบบ
เป็นไงเพลงดีไหมโอเมนโอเมนลุงพลนะโอเมนลุงพล
เสียงเลย ไม่ โอ้ไม่มีพี่ว่ามันต้องเจาะป้อมกันมา2คนว่ะถ้าดีที่สุดอะนะ
พอละ จะดูการจับป้อมของพวกเราเสเยอะแล้ว พอละ ขอเกาะเวทพอ
นี่คือ
เฮ้อไอ้กิลเดอร์เนี่ย โหดเกิน
อยากได้คิวว่ะทุกคน
หิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ
อย่าหิวเยอะเดี๋ยวตาย
ใครก็ได้เอาไอ้กิลเดอร์ออกแท้มันเป็น sup ที่โหดมากมัน stun น้องสว่าเล่นเลย
เออดีมากเลยไอเวน
คือน้องสามารถเก็บหมดตีได้เลยเมื่อกี้ แต่ไอ้กิลเดอร์มัน stun
เอา อุตส่าห์มาแล้วตีป้อมสักหน่อยแล้วกัน
พับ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  ตีป้อมด้วยหมานี่นะ
ใช่
ไม่เชื่อ เฮ้ย พับพับพับได้ฮิว
หิวเลือดหิวเลือดหิวเลือดเออโอเค
ปิชิง
โอ้ยโอ้ยพี่ติดจากวีล่า
โอ้แวนยัง
อุ้ยมาจากไหน
เฮ้ยช่วยแวนช่วยแวน
มาช่วยพี่ก่อนไหม
น้องแตกแล้ว
แตกหมดเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้เลยเอาเลยเอาเลย
โอเมนโอเมน
โอเมนจะหนีทำไม เอาโอเมน โอเมนโคตรซึม
ไม่หนีก็แตกหนีก็แตก
สู้เถอะ เออ พี่อาจจะต้องเป็นสายแท้งซะหน่อย
พับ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 ออกของแท้งเปล่า
ไหนขอดูสิ ออกอยู่
น้องจะกันแท้งแล้วพี่อะ
ทำไมอะ
ดูของดิ
พลังชีวิตผมโคตรเยอะ800 8,000ทุกคน
ดูพลังชีวิตน้องก่อน
แต่มันก็อาจจะน้อยแหละทุกคนแต่ว่าผมว่าก็น่าจะเยอะสำหรับ
โอ้ยเอาไปไหนเนี่ย
เอาเหรอ ไหนไปดูพลังของผมสิออกเกิดพอดี
คือ ดูพลังชีวิตน้องด้วย
ผมจะพร้อมตายแล้ว
9,000เกาะอีก 800ตีก็แรง
มาแล้ว
ใครครับเนี่ย
ตูมาแล้วจะหนีทำไมมีคนเดียวเอ้า ทำไมพวกนายขี้กลัวจังเนี่ยเพื่อน จะหนีทำไมอะทุกคนเขามีผมมีแค่คนเดียวนะเฮ้ย อ๋อผมมีสองคนมีม้าด้วย บก
เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยโดนว่ะ
ไอพี่เกลียดไอตัวไอคาราติก็บ้า
อย่านะกิลเดอร์
พบ เฮ้ย
น่าเกลียดที่กิลเดอร์ stun ที่สุดเลย
เออ เข้าใจเวลาที่พี่โดนกิลเดอร์ stun หรือเปล่า โอ้โหพี่เข้าใจละพี่เข้าใจละพี่เข้าใจละ
ไม่เข้าใจ จริงๆไม่เข้าใจ
โอ้ my god มัน stun ได้เก่งมาก ว้าว fuck
ตั้งหนึ่ง
เริ่มต่อโอเค ต้องยอมด้วยชีวิตฉันคือราชาปีศาจผมจะต้องพลิกให้ได้ใช่ไหม
โอ้ ไม่
เงียบกริบ ไปเจาะป้อมสิครับรออะไรล่ะ
ยิบไม่อยู่แต่
ดาบแดงตัวสีแดงผ้าคลุมสีแดงหน้ากากสีแดงมันไม่มีหน้ากาก
แกดูนี่เลือดมันเยอะแล้วเกาะมันเยอะแล้วน้องพร้อมที่จะตีแล้ว
ตรงกลางเป็นไงบ้าง
ทั้งอึดทั้งแรงครับ บอกครั้งเดียว
ตอนนี้พี่มีแต่ของเลือดครับ
คำเดียวจังๆ
อุ้ยมันมีสองคนว่ะ
แต่ไอ้กิลเดอร์นี่แหละ ดูมัน stun น้องกี่วิ
อ้าว
เป็น10 วิ
ไปช่วยเขาปะล่ะมาดิ
ใครก็ได้
คนเดียวนะครับคนเดียวนะไม่ใช่3คน4คน5คน91คนคนบวก 31
เพื่อนไม่อยู่จะทำยังไง เฮ้ยบวกว่ะ
เออเดี๋ยวมันไม่ได้เอาผมก็ช่วย
เฮ้ยบวกว่ะ เฮ้ยบวกว่ะเฮ้ยบวกว่ะเฮ้ยบวก
ไอ้อึดทนและแข็งแรงแข็งแรงมากแข็งแรงจนขาหักเลยกันทีเดียวเชียว
คราวนี้ใจ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมเตรียมพร้อมกับจุดจบแล้วครับ เฮ้ยพบโอ้ย
ทำไมมันตีป้อมไม่เข้าเลยวะ
มาเลย
เฮ้ยมันจะเหลี่ยมมันจะเหลี่ยมแต่มันเหลี่ยมน้องไม่ได้เปลี่ยน
มาแล้ว
ผมขอตัดนะ
มาโอ้โห นี่คือพลังแห่งราชาปีศาจเมื่อกี้มีคนวิ่งหนีเลยทุกคน เขาไม่ได้วิ่งหนีเพราะอะไรหรอกมีพวกเยอะ เดี๋ยวทุกคนผมว่าครั้งนี้
อย่า วิ่งเข้าไปป้อมใหญ่มันป้อมใหม่มัน ทางซ้าย ขี่ม้าไปเลย
แต่ว่าพี่จะขี่ไม่ทันนะดิ
ไม่ทันแน่แม่งคนโคตรเยอะ
โอ้จับเลย ขอมีคืนชีพก่อนได้ไหม เฮ้ยผมว่าต้องมีคืนชีพก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอฟาร์มเงินก่อน
คืนชงคืนชีพ
เดี๋ยวฟาร์มเงินเร็ว ทั้งอึดทั้งแรงนี่แหละผมฉายา โอเมนเป็นไรเปล่าไม่ช่วยนะเฮ้ย
เอ้ยน้องนี่แหละทั้งอึดทั้งแรง
นี่แหละพลังแห่ง
อย่ามาแย่งฉายาน้อง
โอ้
ดู
ย
เลือด 9,500
ฉากทุบนี่แหละแรง ช่วยด้วย Help me please แตกไอโอเมนแตกไปซะก็ดีแตกไปเลยแตกแตกวูโอเมนอึดว่ะ
พับพับ โอ้
วูโอเมนโคตรอึดเลย
น้องรู้แล้วว่าทำยังไงถึงชนะ
โอ้
ตัวน้องดูดเลือดใช่ไหมครับตอนนี้
โอเคทุกคนผมก็
ก็รู้ผลแล้วว่าใครชนะหรือแพ้พวกเรานี่แหละชนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราแพ้นะครับ
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
ไม่นะ
กด subscribe แต่ไม่ต้องแชร์กูอาย
แชร์ไปเถอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรื่องดิ่งๆด้วยนะครับ ไปครับผม
มา
เดี๋ยวส้นสะพานเลย